สวัสดีครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นั้นเป็นการรวบรวมหรือการประมวลภาพของการระเบิดหรือปะทุรุนแรงอีกครั้งหนึ่งของภูเขาไฟเซเมรู ในประเทศอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งครั้งนี้ปะทุรุนแรงกว่าเมื่อครั้งที่แล้วในต้นปีก็คือมกราคมที่ผ่านมา โดยปะทุขึ้นอีกครั้งเมื่อเช้าวานนี้วันเสาร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ บนเกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย กลุ่มควันและเถ้าถ่านลอยสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าเป็นระยะทางสูงถึง สิบสอง กิโลเมตร โดยกลุ่มควันนั้นบดบังแสงแดดแสงอาทิตย์ และเข้าครอบคลุมปิดถนนในเมืองใกล้เคียง ในแห่งนั้นนะครับ บางแห่ง สำนักบริหารด้านภูเขาไฟวิทยาของชาวของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยได้วางความเสี่ยงฮะ ได้ประเมินความเสี่ยงในพื้นที่ไว้เมื่อวานนี้ในระดับที่สองจากสูงสุด สี่ ระดับ และออกการแจ้งเตือนเที่ยวบินสำหรับเที่ยวบินทางอากาศในบริเวณใกล้เคียงหรือประเทศใกล้เคียงด้วย ต่อมาในเช้าวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภูเขาไฟเซอร์เมรูนั้นในประเทศชวาตะวันออกของอินโดนีเซียก็ปะทุต่อเนื่อง ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะพ่นเถ้าถ่านและกลุ่มควันร้อน ทำให้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สอง คน บาดเจ็บอีก สี่สิบเอ็ด คนเป็นอย่างน้อย และต้องอพยพคนจำนวนมากออกจากพื้นที่ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นใกล้ภูเขาไฟนะครับ แจ้งว่าละอองเถ้าถ่านภูเขาไฟกระจายปกคลุมทั่วหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง ผู้คนพากันวิ่งหาที่กำบังจ้าละวันนะละอองเถ้าถ่านร้อนนะทำให้มีผู้ ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากแผลไฟไหม้ ประชาชนอพยพแล้วอย่างน้อย สามร้อย ครัวเรือน เจ้าที่ไม่สามารถเข้าถึงหลายหมู่บ้านครับ เนื่องจากว่าถนนถูกหินและต้นไม้ล้มกีดขวางทางและได้ขอความช่วยเหลือไปทางกองทัพ ของประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ ให้ส่งอุปกรณ์และกำลังคนสนับสนุนมา ด้านสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติหรือ บี เอ็น บี พี บี เนี่ยครับ ตั้งเต็นท์พักพิงชั่วคราว แต่การอพยพประชาชนก็ต้องเผชิญอุปสรรคมากมาย เนื่องจาก กลุ่มควันของภูเขาไฟนั้นหนาทึบมาก นะสถานีสังเกตการภูเขาไฟเซอร์เมรูรายงานว่าภูเขาไฟพ่นเถ้าถ่านและส่งกลิ่นกำมะถันออกมาครั้งแรก ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนบ่ายเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ ตรงกับเวลาเดียวในเมืองไทยก็คือช่วง ช่วงบ่ายสองนะภูเขาไฟเซอเมรูสูงจากระดับน้ำทะเล สามพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เมตรนะสูงที่สุดบนเกาะชวาและเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่มีพลังกำลังนะ ใน หนึ่งร้อยสามสิบ ลูกของอินโดนีเซียนะฮะปะทุครั้งล่าสุดก็เมื่อเดือนมกราคมปีนี้ที่ผ่านมาครั้งนั้นการปะทุของภูเขาไฟนั้นรุนแรงน้อยกว่าครั้งนี้จึงไม่มีรายงานของผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างไรนะครับ ก็ส่งแรงใจช่วยอินโดนีเซียครับสวัสดีครับ